ประเด็นวันนี้เราจะเริ่มด้วยเรื่องของคนอารมณ์ดีดีไหม
อารมณ์ดีหรืออารมณ์ไหน
ฮะอาจจะอารมณ์ดีหรือเปล่า ถ้าเวลามีเรื่องเพลงแล้วต้องอารมณ์ดีหรือเปล่าหรืออารมณ์ไหนเนี่ยเดาไม่ถูกละอืม
เอาเพลงมาเป็นสื่อเอาเพลงมาเป็นสัญลักษณ์
อืม
สะท้อนอารมณ์ มันก็สะท้อนได้หลายอารมณ์นะ
อืมดีก็ได้ไม่ดีก็ได้
ถูกต้อง
อืม
เหงา
เก็บเก็บเก็บ
ก็ บอกผ่านความเหงาบอกผ่านเพลง
เออ เออ
วังเวงก็บอกผ่านเพลงโกรธบางทีก็บอกผ่านเพลง
เหรอ อารมณ์ไหนคะคุณดนัยตอนนี้
ไม่มีอารมณ์ครับ
<laughs> ไม่มีอารมณ์
ทำหน้าที่สื่อตรงนี้
อ่ะ อืม
พยายาม จะไม่มีอารมณ์เมื่อไหร่เอาอารมณ์เข้ามากำหนดในการทำหน้าที่สื่อมันจะยุ่ง
อืม อืม
ไอ้ที่ยุ่งทุกวันนี้
ค่ะ
เพราะสื่อจะมีอารมณ์ <laughs> พูดกันแทบตายอารมณ์ของใครฮะอารมณ์ของใครเราต้องการบอก
อืม อ่ะ นายก นายกนายกลุงตู่พลเอกประยุทธ์
อารมณ์นายก
จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีของคนไทยนั่นเองค่ะ
ครับ สหรัฐเขาคงไม่ยอมรับมั้ง <laughs> ไม่ใช่คนประเทศเขา
<laughs> ใจเย็นอย่าไปยุ่งกับเขาอย่าไปยุ่งกับเขา
โอเคเอากันอย่างนี้ครับ
อย่าไปยุ่งอย่าไปพาดพิงเขา
เมื่อวานวันอังคารมีการประชุมครม.หลังประชุมครม.ก็เป็นกิจวัตรประจำสัปดาห์นะ
อืม
นายกก็จะเคลื่อนมาที่โพเดียมตัวเดิม
ตอบทุกคำถามที่สื่อเขียนขึ้นไป
ไมโครโฟนตัวเดิม
อืม
แล้วก็ตอบคำถามนักข่าวหน้าเดิมๆประจำทำเนียบนั่นแหละ
ค่ะส่วนใหญ่ก็จะตอบยกเว้นมาอยู่วันหนึ่งที่บอกไม่ให้สัมภาษณ์ไง
โอเค
อืม
เมื่อวานอารมณ์ไหนไม่ทราบนะ
อืม
ลุงตู่ ก่อนที่จะแถลงข่าว ลุงตู่สั่งเจ้าหน้าที่เปิดเพลงนำ
ใช่สั่งเจ้าหน้าที่สำนักโฆษก
จากนั้นลุงตู่ค่อยเดินตามเพลงออกมา
อืม
ไปดูอารมณ์นั้นกันนิดหนึ่ง
ดูเหมือนเปิดตัวอะไรสักอย่างหนึ่งนะรายการอะไรอย่างเงี้ยค่ะเชิญค่ะอืม
เชิญ
อยู่กินบนแผ่นดินท้องถิ่นกว้างใหญ่ ชาติไทยนั้นเคยใหญ่ในบุรพา ทุกเช้าเราดูธงไทยใจจงปรีดาว่าไทยอยู่มาด้วยความผาสุกถาวรสดใส บัดนี้ไทยจะ
รู้จักเพลงนี้ไหมอ้วน รู้จักอ่ะร้องได้ป่ะ เราภูมิใจตามนั้นไหมล่ะ บ้านเกิดเมืองนอนพวกเราทุกคนนะต้องรัก เรื่องแรกถามมานะครับโหนวาริน
เอาละครับเอาละครับ
ก็เป็นการคาดเดาในสิ่งที่ยังไม่เกิดขึ้นนะครับ
เอาละครับ เอากันแค่นี้พอ
อืมคุณดนัยรู้จักไหมเพลงเนี้ย
ก็เป็นคำทำนาย
ฟังมาตั้งแต่เด็ก
อ๋อโอเคสุนทราภรณ์คู่กันเนาะ
ฟังมาตั้งแต่เด็ก
ทันอืม
วงสุนทราภรณ์
ค่ะ
เข้าใจว่าเป็นเพลงที่ครูเอื้อแต่งตอนที่ยังรับราชการอยู่กับกรมประชาสัมพันธ์หรือเปล่า
ค่ะ
นะโอเค
อืม
ประมาณนั้นด้วยแล้วกัน
ชื่อเพลงว่าบ้านเกิดเมืองนอนบอกไว้ซะหน่อยเดี๋ยวจะไม่รู้ อืมบ้านเกิดเมืองนอน
รู้จักเพลงนี้ไหมฮะ
ฮะ เคยฟังอยู่บ้างประปรายค่ะ
รู้จักเพลงนี้ไหมฮะ
อืม
ร้องเพลงนี้ได้ไหมฮะ
อาจจะไม่ได้ถนัดนะคะเพราะว่าเสียงคงไม่เหมาะค่ะเดี๋ยวจะไล่แขกค่ะอย่าเลยได้โปรด
เพลงไหนที่คิดว่าตัวเองเหมาะบ้าง
ฮะไม่มี skill ทางด้านนี้ค่ะเป็นนักฟังที่ดีได้ค่ะอืม
โอเค โอเค <laughs> ต่อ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 